ผมต้องร้องเพลง ผมต้องบรรเลง ดนตรีมันไม่ใช่แค่อยู่ในตัวของผมอ่ะ มันคือผม เมื่อชีวิตผมสิ้นหวัง ผมจะเล่นกีตาร์ ทุกคนบนโลกอาจทำตามกฎ แต่ผมทำตามหัวใจ ซ้ำกันซะ เคยรู้สึกหรือเปล่า ที่เหมือนมีเพลงลอยอยู่บนอากาศบรรเลงเพื่อคุณคนเดียว
A feeling so close you could reach out and touch it. I never knew I could want something so much, but it's true.
อย่าได้ดูถูกพลังของเสียงดนตรีเชียวล่ะ ไม่มีใครหยิบยื่นอนาคตให้กับผม ผมเองที่เอื้อมมือออกไปคว้าความฝัน จับมันให้มั่น แล้วทำให้เป็นจริง
แล้วทำให้เป็นจริง
เอาละใครอยู่ตรงนั้น
โอ้ผมขอโทษครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะผมวินวอล์กได้ เฮ้ย ตกใจ ดันเต้รอด้วยดันเต้ มึงต้องอยู่กับกูสิวะไอ้บึก เราไม่รู้ว่าอยู่ไหน เราไม่ได้ฝันไปชัวร์ เรามาถึงที่นี่แล้ว โคโค่ครันช์เดี๋ยวคนละอันละไม่ใช่โทษ